ข่าวด่วนครับทุกคน เรตติ้งพุ่งสำนักงานข่าวต่างๆ ยอดวิวทยอยทะลุล้านสำหรับข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดครับทุกคนเมื่อเช้านี้นะครับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้เห็นแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยโอ้โหพากันแชร์รูปภาพต่างๆนะครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นข่าวครับทุกคน เรียกได้ว่าหลายช่องเนี่ยก็ทะลุ หนึ่ง ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตำนานบทใหม่ครับทุกคนตำนาน หนึ่ง วัน หนึ่ง ล้านวิวนะครับล่าสุดครับทุกคนข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวีคที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสมากๆ แล้วคิดว่าตามสื่อต่างๆเนี่ยต้องมีรูปภาพของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่หน้าสื่อนั่นเองครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าครองพื้นที่สื่อกันเลยทีเดียวสำหรับลูกสาวลิงน้อยของเรา ล่าสุดครับทุกคนตอนนี้นะครับเพจของข่าวสดเนี่ยยอดวิวทะลุ หนึ่ง ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งพาดหัวข่าวเอาไว้ว่าอุ๋งอิ๋งอึ้งร้องไห้หมอลำได้มาลัยคืนเดียวปิดหนี้บ้าน สาม ล้านครับทุกคนซึ่งแคปชั่นนี้นะครับก็ทะลุ หนึ่ง ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งข่าวสดเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์น้องในวันที่น้องไปถ่ายรายการที่ Workpoint นะครับทุกคนนะโอ้โหสุดยอดมากต่อกันเลยครับทุกคนกับสำนักงานข่าวดาราเดลี่บ้างครับเรียกได้ว่าดาราเดลี่นะครับเป็นช่องดังที่โอ้โหเรียกได้ว่าจะรวบรวมข่าวเฉพาะศิลปินดังๆดาราดังๆเท่านั้นนะครับที่จะได้มาขึ้นปกของดาราเดลี่ครับล่าสุดนะครับเรตติ้งของดาราเดลี่เนี่ยได้เอาคลิปวิดีโอของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาลงครับทุกคนโดยพาดหัวข่าวเอาไว้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรันวงการหมอลำน้องใหม่มาลัยแน่นเป็นล้านครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาลัยเป็นล้านนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหยอดวิวนะครับของดาราเดลี่เนี่ย หกแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ครั้งครับต่อการรับชมนะครับแล้วก็ยอดแชร์ยอดไลค์คือเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับข่าวของดาราเดลี่ครับตอนนี้ก็กำลังจะทยอยขึ้นสู่ หนึ่ง ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะต่อมาครับทุกคนเป็นข่าวของเพจอีจันครับโอ้โหเพจนี้คือเป็นเพจดังมากๆแล้วเพจนี้นะครับจะบอกว่าถ้าไม่มีกระแสจริงๆเขาไม่เอามาลงครับทุกคนสำหรับเพจอีจันบันเทิงเนาะจะบอกได้ว่าเพจอีจันบันเทิงเนี่ยได้พาดหัวข่าวของน้องเอาไว้ว่าเล่าเจอดราม่าตั้งรับไม่ทันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับโอ้โหซึ่งหลายคนนะครับได้เข้าไปดูเนาะคลิปวิดีโอนี้จะเป็นเรื่องราวที่น้องเนี่ยเล่าตอนที่เจอเหตุการณ์ดราม่าต่างๆในชีวิตตั้งแต่ก้าวมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนตอนนี้ครับยอดวิวของเพจอีจันเนี่ยปาไปแล้ว ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน ครั้งครับทุกคนเนาะโอ้โหคอมเมนต์แชร์ไม่ต้องพูดถึงเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับเพจอีจันนะครับตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าข่าวแต่ละสำนักเนี่ยโอ้โหทยอยกันลงกันเรื่อยๆเลยนะครับและมาต่อกันที่ของช่องวันบ้างครับที่น้องเนี่ยได้มีการไปออกรายการครับและทางช่องวันเนี่ยก็ได้มีการพาดหัวข่าวนะครับเอาไว้ว่า อ๋อไม่ใช่ช่องวันเนาะทุกคนเป็นช่อง Workpoint ขออภัยด้วยนะครับช่อง Workpoint นะครับได้มีการนะครับทุกคนพาดหัวข่าวเอาไว้ว่าเพลงน้ำตาอีหล่าน้อยศิลปินเสริมโชคอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแฮชแท็กไม่หมดหนี้ทุกวันจันทร์หกโมงเย็นครับทุกคนจะบอกได้ว่าคลิปวิดีโอที่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงน้ำตาอีหล่าน้อยเนี่ยตอนนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน ครั้งครับทุกคนสุดยอดมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็กำลังจะทยอยขึ้นหนึ่งล้านแล้วนะครับมาต่อกันเลยครับทุกคนกับช่องของ Workpoint ครับทุกคนตอนนี้นะครับเป็นเพลงชิงดาวห่อฝันมาหลังฮ้านครับที่น้องเนี่ยได้มีการไปร้อง featuring กับน้องโฟกัสนะครับทุกคนเนาะในรายการไม่หมดหนี้ครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหยอดทะลุนะครับจะหนึ่งแสนแล้วตอนนี้ทะลุ หนึ่งแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคครับทุกคนจะบอกได้ว่าตอนนี้พี่อุ้มอาจจะขออนุญาตว่าอาจจะเข้าไปดูไม่หมดนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ยอดวิวของน้องที่เป็นข่าวในซีซั่นที่ผ่านมาก็คือโอ้โหทะลุหนึ่งล้านหลายคลิปมากๆครับทุกคนต้องบอกได้ว่าตอนนี้ใครที่ทำข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่านะครับเรตติ้งพุ่งกระฉูดสูงมากๆและตอนนี้นะครับในแอปแดงแล้วกันเนาะต้องขอเรียกว่าแอปแดงครับตอนนี้ก็คือหลายแสนมากๆแล้วก็กำลังจะทะลุล้านครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าเรตติ้งของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะไปอยู่หน้าสื่อตรงไหนนะครับทุกคน วิวพุ่งคอมเมนต์พุ่งแชร์พุ่งครับไม่แปลกใจเลยเนาะที่สำนักงานข่าวเนี่ยมาสัมภาษณ์น้องกันเยอะแยะมากมายเลยในวันที่น้องไปออกรายการหมอลำไอดอลนั่นเองครับทุกคนเนาะแต่ว่าแต่ละข่าวก็คือพาดหัวกันแบบว่าโอ้โหแต่แต่พาดหัวน่ารักนะพาดหัวแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะให้กำลังใจน้องมากกว่านะครับไม่มีแบบพาดหัวที่แบบอ่ารุนแรงจนเกินไปเนาะสำหรับข่าวของเด็กวัยเท่านี้ครับทุกคนก็ต้องขอชื่นชมไปยังสำนักงานข่าวต่างๆด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะ ถือได้ว่ามาแรงสุดๆนะครับนะโอ้โหสุดยอดมากๆตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนไปออกรายการอ่าไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคมาแล้วก็ไปร่วมรายการหมอลำไอดอลเนาะเหมือนกับสื่อเนี่ยอัดอั้นทุกคนอัดอั้นที่จะทำข่าวน้องครับเพราะว่าน้องเนี่ยบางทีเดินทางต่างจังหวัดเดินสายต่างจังหวัดแล้วสื่อเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์แบบใกล้ชิดชัดเจนอะไรขนาดนี้นะครับอุ้มคิดว่าสื่อเนี่ยอัดอั้นนะครับแล้วก็ โอ้โหแล้วก็พูดถึงน้องแล้วจนทำให้วิวน้องเนี่ยทะลุล้านเกือบทุกคลิปเนี่ยก็ถือว่าวันนี้ให้เป็นตำนานบทใหม่แล้วกันเนาะอุ๋งอิงหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวแล้วกันแต่ว่าทางทางของช่องสาวน้อยเพชรแพงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเนาะหนึ่งวันสองล้านสามล้านก็น้องก็เคยทำมาแล้วแต่ตอนนี้เพจข่าวก็คือให้ความสนใจอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยหนักมากเลยนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าแต่ละแต่ละ สื่อเนี่ยก็พาดหัวข่าวแบบสวยงามเนาะอย่างข่าวสดก็บอกอุ๋งอิงอึ้งร้องไห้หมอลำได้มาลัยคืนเดียวปิดหนี้สามล้านครับทุกคนนะสำหรับข่าวสดนี้ทะลุล้านไปแล้วแล้วก็ดาราเดลี่นะครับที่กำลังเป็นกระแสเลยเนาะก็บอกว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหมอลำน้องใหม่นี่มาลัยเป็นล้านครับทุกคนก็ถือว่าแต่ละแต่ละข่าวก็คือพาดหัวแบบ ดีอะนะครับทุกคนแล้วก็อีจันอีจันเนี่ยเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับที่เขาจะพาดข่าวแบบนี้นะ บอกว่าเล่าเจอดราม่าหนักตั้งรับไม่ทัน โอ้โห เรียกได้ว่าได้กระแสแบบรุนแรงมากครับทุกคนเนาะสำหรับสำนักงานข่าวแต่ละสำนักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนเนาะตอนนี้ณเวลานี้ครับใครก็อยากทำข่าวน้อง แล้วก็อุ้มคิดว่านะครับเป็นเป็นการที่อุ้มอย่างที่อุ้มเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่านักข่าวน่าจะอัดอั้นเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้อยู่กับที่เนาะเดินสายไปต่างจังหวัดเดี๋ยวเข้ากรุงเทพเดี๋ยวออกต่างจังหวัดเดี๋ยวไปภาคอ่าอีสานตอนบนตอนล่างอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้ว สื่อต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำข่าวกันเลยแทบจะไม่ได้ไปสัมภาษณ์สดๆแต่พอได้มาสัมภาษณ์น้องสดๆแบบนี้ก็คืออัดอั้นแบบลงข่าวแบบรัวๆเลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปของอุ๋งอิ๋งเพชรแพงจะบอกว่าครองหน้าสื่อมากๆแล้วก็เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อไม่กี่วันที่แล้วเนี่ยนะครับทุกคนที่สื่อพากันลงข่าวน้องเนี่ยก็ถือว่ากลบกระแสหลายๆอย่างไปเลยนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาแรงจริงๆสำหรับ เวอร์ชันนี้ก็ต้องให้น้องนะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้นะครับเราก็เดี๋ยวรอติดตามอาการกันเรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งตอนนี้น้องก็ยังป่วยอยู่ในโรงพยาบาลอยู่เลยนะครับหลายคนก็เป็นห่วงแล้วก็อยากให้น้องเนี่ยกลับมาทำงานอยากให้มาสร้างความสุขให้กับเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับแล้วนะครับตอนนี้ถึงในขณะที่น้องไม่ได้ไปร่วมงานนะครับทุกคนก็ถือว่าแฟนคลับก็ยังให้มาให้กำลังใจบอสโจแล้วก็ฝากผ่านบอสโจนะครับส่งกำลังใจมาถึงน้องนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่านะแฟนคลับเนี่ยรักน้องทั้งในจอแล้วก็นอกจอจริงๆนะทุกคนเนาะทั้งแบบไม่มาก็ยังมาให้กำลังใจสาวน้อยนะครับทุกคนไม่เจออุ๋งอิ๋งไม่เป็นไรแต่มาส่งกำลังใจแทนกันนั่นเองครับทุกคนก็ดีใจกับน้องมากๆครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็สรุปได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยครองหน้าสื่อมากๆนะครับในในสัปดาห์สัปดาห์นี้นะทุกคนครองพื้นที่สื่อมากๆแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยแล้วก็สนับสนุนอุ้มอิ้มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับอุ๋งอิ๋งคือเก่งมาก